หนังสือเสียงเรื่อง เชอร์ล็อก โฮล์มส์ ลำดับสอง ตอน จัตวาลักษณ์ เขียนโดย เซอร์อาเธอร์ โคแนน ดอยล์ แก้ไขเพิ่มเติมจากสำนวนแปลของ อ.สายสุวรรณ จาก เชอร์ล็อก โฮล์มส์ The Sign of Four สำนักพิมพ์ แพรวสำนักพิมพ์ อ่านโดย กันพลสงคราม สงวนลิขสิทธิ์โดย บริษัท Amarinbooks พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชน บทที่ หก เชอร์ล็อก โฮล์มส์ ให้อรรถาธิบาย ตอนหนึ่ง ตอนนี้นะ วัตสัน โฮล์มส์พูดพลางเอามือถูกัน เรามีเวลาเป็นของเราเองสักครึ่งชั่วโมงละ เราจงมาใช้มันให้ดี รูปคดีของกันเกือบจะครบครันดังที่กันบอกแล้วก็จริง แต่เราก็ต้องไม่หลงไปในด้านของความเชื่อมั่นเกินไป ทั้งที่รูปคดีดูจะง่ายอยู่ตอนนี้ อาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกซึ้งลงไปอีกแอบแฝงอยู่ก็ได้ ง่ายหรือ ข้าพเจ้าออกอุทาน เด็ดเด็ด เขาพูดออกท่าทางเหมือนศาสตราจารย์บรรยายแก่หมู่คนรอบเตียงคนไข้ นั่งลงที่มุมนั้นเถอะ เพื่อรอยเท้าของแกจะได้ไม่ทำให้เรื่องสับสน เอาละ ลงมือ ในประการแรก ไอ้คนพวกนี้มันมายังไงแล้วก็ไปยังไงกัน ประตูไม่ได้เปิดตั้งแต่เมื่อคืน หน้าต่างล่ะ เขาถือตะเกียงตรงไปที่หน้าต่าง พึมพำข้อสงสัยของเขาออกมาดังๆตลอดเวลา แต่พูดกับตัวเองมากกว่ากับข้าพเจ้า หน้าต่างขัดกลอนข้างใน กรอบแน่นหนา ข้างๆไม่มีบานพับ ลองเปิดดูทีหรือ ไม่มีท่อน้ำอยู่ใกล้ หลังคาเอื้อมไม่ถึง แต่มีคนปีนป่ายที่หน้าต่าง เมื่อคืนฝนตกเล็กน้อย นี่เป็นรอยเท้าเปรอะเป็นรอยบนขอบหน้าต่าง และนี่รอยโคลนกลมๆ บนพื้นห้องนี่ก็อีก ที่ริมโต๊ะนี่อีก ดูที่นี่สิวัตสัน นี่เป็นข้อพิสูจน์ที่สวยมากจริงๆ ข้าพเจ้ามองดูที่วงโคลนรูปกลมแจ่มชัด นั่นมันไม่ใช่รอยเท้านี่ ข้าพเจ้าพูด มันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่เป็นประโยชน์แก่เรายิ่งกว่ารอยเท้าเสียอีก มันเป็นรอยดุ้นไม้นั่นเอง แกดูบนขอบหน้าต่างนี่สิ จะเห็นรอยรองเท้า เป็นรองเท้าหุ้มข้อหนาหนักกับส้นโลหะกว้าง ส่วนข้างๆเป็นรอยปลายไม้ มันเป็นคนขาไม้นั่นเอง ก็อย่างนั้นแหละ แต่ยังมีคนอื่นอีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยที่คล่องแคล่วและสามารถมาก แกปีนผนังนั้นได้ไหมล่ะหมอ ข้าพเจ้ามองออกไปนอกหน้าต่างที่เปิดอยู่ ดวงจันทร์ยังทอแสงอร่ามอยู่ที่มุมนั้นของบ้าน เราอยู่สูงจากพื้นดินขึ้นมาถึงหกสิบฟุต และไม่ว่าข้าพเจ้าจะมองดูตรงไหน ก็ไม่เห็นมีที่จะปีนป่ายได้เลย หรือจะหาแม้แต่รอยปริในผนังสักแห่งหนึ่งก็ไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด ข้าพเจ้าตอบ ก็อย่างนั้นแหละถ้าไม่อาศัยความช่วยเหลือ แต่สมมุติว่าแกมีเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมาที่นี่แล้วหย่อนเชือกเส้นใหญ่ที่กันเห็นที่มุมนั้นลงไป โดยเอาปลายข้างหนึ่งผูกตรึงกับขอใหญ่ในผนังนี้ เมื่อเช่นนี้กันก็คิดว่า ถ้าแกเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวก็อาจจะไต่ขึ้นมาได้ ทั้งที่เป็นคนขาไม้ก็เถอะ ขากลับก็คงแบบเดียวกัน แล้วผู้ช่วยของแกก็สาวเชือกขึ้น แก้เชือกจากขอ ปิดหน้าต่างลงกลอนข้างใน เสร็จแล้วก็ออกไปอย่างเมื่อขามาดังเดิมนั่นแหละ มีประเด็นเล็กๆอยู่ข้อหนึ่งซึ่งอาจจะสังเกตเห็นได้ เขากล่าวต่อพลางตรวจดูเชือก ก็คือว่าไอ้เพื่อนขาไม้ของเรา ถึงจะไต่เชือกได้พอใช้ก็ไม่ใช่กะลาสีโดยอาชีพ มือของมันไม่เหนียวเท่าใดนัก แว่นขยายของกันส่องให้เห็นรอยเลือดมากกว่าหนึ่งแห่ง โดยเฉพาะทางตอนปลายปลายเชือก ซึ่งกันประมวลเอาว่ามันลื่นไถลลงไปอย่างเร็วจนหนังมือถลอกปอกเปิกเทียวละ นี่เป็นอันฟังได้สนิท ข้าพเจ้ากล่าว แต่เรื่องมันกลับมืดมนยิ่งกว่าเก่าอีก ไอ้ผู้ช่วยลึกลับคนนี้น่ะว่ายังไง มันเข้ามาในห้องด้วยวิธีใดเล่า นั่นสิ ไอ้ผู้ช่วยคนนี้ โฮมส์ทวนคำอย่างตรึกตรอง มีลักษณะที่น่าสนใจอยู่เกี่ยวกับผู้ช่วยคนนี้ มันทำให้เรื่องพ้นเขตของความธรรมดาสามัญจืดชืดเทียวละ การนึกว่าไอ้ผู้ช่วยคนนี้แหกคอกออกจากตำนานของอาชญากรรมในประเทศนี้อยู่ แต่มีคดีคล้ายๆกันนี้ส่อตัวอยู่เหมือนกัน เป็นคดีจากประเทศอินเดีย และถ้าความจำของกันไม่คลาดเคลื่อน ก็คงจะเป็นคดีจากเซเนกัมเบีย ก็ถ้างั้นมันมายังไงเล่า ข้าพเจ้าทวนถาม ประตูหรือก็ปิดลั่นกุญแจ หน้าต่างหรือก็เข้าไม่ได้ หรือว่ามันจะเข้ามาทางปล่องเตาผิง ช่องลูกกรงเตาผิงเล็กเกินไป เขาตอบ กันได้พิจารณาข้อนั้นแล้วเหมือนกัน ถ้างั้นก็ยังไงเล่า ข้าพเจ้ารุก แกละช่างไม่เอาคำสอนของกันออกใช้เสียเลย เขาพูดพลางสั่นศีรษะ กันพูดให้แกฟังไม่รู้จักกี่หนแล้วว่า เมื่อแกกันเอาข้อที่เป็นไปไม่ได้ออกไปหมดแล้ว ข้อที่ยังเหลืออยู่ถึงไม่น่าจะเป็นได้ยังไงยังไงก็ต้องเป็นความจริง เรารู้ว่ามันไม่ได้เข้าทางประตูหน้าต่างหรือทางปล่องเตาผิง เรารู้ด้วยว่ามันจะซ่อนอยู่ในห้องก็ไม่ได้เพราะไม่มีที่จะให้ซ่อน เมื่อเช่นนี้แล้วมันจะมาจากไหนล่ะ มันเข้ามาทางช่องในหลังคานั่นเอง ข้าพเจ้าร้อง ก็อย่างนั้นน่ะสิมันต้องเข้ามาทางนั้น ถ้าแกจะช่วยสงเคราะห์ถือตะเกียงให้กันทีนี้เราก็จะได้ค้นคว้าสืบไปถึงห้องข้างบนกันห้องลับที่เขาพบสมบัตินั่นน่ะ เขาปีนขึ้นไปบนบันไดแล้วเหนี่ยวไม้จันทันข้างละอันโหนตัวขึ้นไปในห้องบนเพดาน ครั้นแล้วเขาก็นอนพังภาพเอื้อมมือลงมารับตะเกียงส่องให้ข้าพเจ้าโหนตามขึ้นไป ห้องที่เราขึ้นไปอยู่นั้นยาวประมาณสิบฟุตกว้างหกฟุต พื้นประกอบด้วยไม้จันทันกับระแนงเชื่อมด้วยปูนสลับกัน เวลาเดินต้องก้าวเหยียบบนจันทันแต่ละอันแต่ละอันไป หลังคาแล่นไปสู่ยอด และเห็นได้ว่าเป็นชั้นในของหลังคาบ้านตัวจริง ห้องไม่มีอะไรตกแต่ง และฝุ่นค้างปีก็จับกันอยู่หนาที่พื้น นี่ไงแกเห็นละสิ เชอร์ล็อกโฮล์มส์พูด พลางยกมือขึ้นปะกับผนังที่เอียงลาด นี่เป็นฝาช่องหลังคาซึ่งเปิดออกไปสู่หลังคาได้ กันอาจจะดันมันเลื่อนกลับไปได้ และนี่คือตัวหลังคา เอียงเป็นมุมลาดพอสมควร นี่แหละเป็นทางเข้าของอ้ายหมายเลขหนึ่ง มาดูกันเถอะว่าเราหาเบาะแสอย่างอื่นๆที่บอกถึงลักษณะของมันได้บ้างไหม เขาลดตะเกียงลงส่องดูพื้น และเมื่อเขาทำดังนั้น ข้าพเจ้าก็ได้เห็นเป็นครั้งที่สองในคืนนั้น มีแววประหลาดใจตะลึงตะไลผุดขึ้นที่หน้าของเขา ส่วนตัวข้าพเจ้าเองเมื่อแลตามสายตาของเขาไป ก็รู้สึกว่าผิวหนังเย็นวาบอยู่ใต้เสื้อผ้า พื้นนั้นดาดไปด้วยรอยเท้าเปล่า ชัดเจน แจ่มกระจ่าง และเป็นรูปบริบูรณ์ แต่ทว่ามีขนาดใหญ่ไม่ถึงกึ่งรอยเท้าคนธรรมดา โฮมส์ ข้าพเจ้าพูดเป็นเสียงกระซิบ เด็กนั่นเองเป็นคนทำการอุกอาจนี้ เขากลับคืนสู่ความเป็นตัวเองอีกในชั่วประเดี๋ยวเดียว กันงงไปชั่วขณะหนึ่ง เขาพูด แต่ที่แท้มันก็เป็นของธรรมดา ความจำของกันบกพร่องไป ไม่เช่นนั้นกันก็คงบอกล่วงหน้าได้แล้ว ที่นี่ไม่มีอะไรจะให้เรารู้อีกละ ลงไปข้างล่างกันเถอะ แกมีความเห็นว่ากระไร เกี่ยวกับรอยเท้าเหล่านั้น ข้าพเจ้าเอ่ยถามขึ้นด้วยความอยากรู้เมื่อเรากลับคืนสู่ห้องเบื้องล่างอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว วัตสันเอ๋ย ลองใช้ความวิเคราะห์วิจารณ์ดูเองบ้างสิ เขาพูดน้ำเสียงระอิดระอา แกรู้วิธีของกันอยู่ ใช้มันสิ แกจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นเมื่อเอาผลที่ได้มาเปรียบกันดู กันมองไม่เห็นอะไรที่จะรับกับความจริงได้เลย ข้าพเจ้าตอบ ไม่ช้าก็คงกระจ่างพอที่จะเห็นหรอก เขาพูดเป็นเชิงตัดบท กันคิดว่าไม่มีอะไรอย่างอื่นที่สำคัญอยู่ที่นี่เลย แต่กันก็จะต้องดู เขาคว้าแว่นขยายกับสายวัดขึ้นมา เที่ยวคุกเข่าลงตามที่ต่างๆทั่วห้องอย่างขมีขมัน โดยทำอาการวัดบ้าง เปรียบบ้าง ตรวจดูบ้าง จมูกอันบางยาวของเขาอยู่ห่างจากพื้นกระดานชั่วระยะสองสามนิ้วฟุตเท่านั้น ส่วนในตาอันวาวของเขาก็เป็นประกายและเพ่งเขม็งเหมือนตานก การเคลื่อนไหวของเขาเป็นไปอย่างรวดเร็ว เงียบเชียบ และเร้นลับยิ่งนัก ดุจสุนัขบลัดฮาวที่ฝึกมาค้นหากลิ่นก็ปานกัน จนข้าพเจ้าอดคิดไม่ได้เลยว่า เขาจะเป็นผู้ร้ายที่ร้ายกาจสักเพียงใด ถ้าลงว่าเขาใช้สติปัญญาและพลังงานของเขาไปในทางเป็นปฏิปักษ์กับกฎหมาย แทนที่จะใช้ไปในทางคุ้มครองเช่นนั้น เขาทำการไปพลางพึมพำกับตัวเองไปพลาง และในที่สุดเขาก็โพล่งออกมาดังๆด้วยความเบิกบานใจ เราสบโชคดีจริงๆ เขาพูด ตอนนี้เราน่าจะทนลำบากกันอีกเล็กน้อยเต็มทีละ อ้ายตัวหมายเลขหนึ่งเซ่อซ่าไปเหยียบน้ำยาครีโอโซตเข้าแล้ว แกอาจจะเห็นขอบรอยเท้าเล็กๆของมันได้ที่นี่ ตรงข้างขวดที่ส่งกลิ่นคลุ้งนี่นะ ขวดใบนั้นร้าว เห็นไหม และน้ำยาข้างในก็ไหลออกมา แล้วยังไง ข้าพเจ้าถาม อ้าว เราก็เอาตัวมันได้นะสิ เท่านั้นเอง เขาพูด กันรู้จักหมาตัวหนึ่งซึ่งจะตามกลิ่นนั้นถึงไหนถึงกันเทียวละ ถ้าฝูงหมาธรรมดาสามัญสามารถจะตามกลิ่นปลาที่คนเขาให้ดมไปได้จนข้ามเขต อ้ายหมาล่าเนื้อฝึกพิเศษจะตามกลิ่นฉุนอย่างนี้ได้แค่ไหนล่ะ มันดูเข้าทำนองผลรวมตามกฎของบัญญัติไตรยางศ์เทียวละ คำตอบที่เราจะได้คือ แต่ ฮัลโหล ท่านผู้แทนของกฎหมายที่ได้รับแต่งตั้งมานี่แล้วล่ะสิ มีเสียงฝีเท้าหนักๆและเสียงพูดกันอึงคนึงดังมาจากพื้นล่าง เสียงเปิดประตูห้องโถงดังสนั่นแทบจะพังทลายทีเดียว ก่อนที่เขาจะขึ้นมา โฮมส์พูด แกลองเอามือคลำที่แขนหมอนี่ดูทีหรือ ที่ขานี่ด้วย แกรู้สึกยังไง กล้ามเนื้อแข็งอย่างกับแผ่นกระดาน ข้าพเจ้าตอบ นั่นแหละ มันอยู่ในสภาพหดตัวอย่างสุดขีดยิ่งกว่าอาการแข็งทื่อตายธรรมดามากนัก เมื่อผนวกกับการเปลี่ยนรูปหน้า เป็นยิ้มแบบฮิปโปคราติก หรืออย่างที่นักเขียนรุ่นเก่าเรียกว่ายิ้มแหย่นี่แหละ มันส่งความเห็นอะไรให้เกิดแก่จิตใจแกบ้างล่ะ ตายด้วยพิษยาจากพันไม้อย่างแรงชนิดใดชนิดหนึ่ง ข้าพเจ้าตอบ เป็นยาพิษจำพวกสตริกนิน ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็งนั่นเอง นั่นแหละเป็นความคิดที่เกิดกับกันในทันทีที่ได้เห็นกล้ามเนื้อที่หดของหน้า ครั้นเข้ามาในห้องกันก็เที่ยวหาปัจจัยที่ส่งยาพิษเข้าสู่ร่างทันที กันได้พบหนามที่ถูกทิ่มหรือพุ่งลงสู่หนังหัวโดยไม่ได้อาศัยกำลังแรงนักดังที่แกได้เห็นแล้ว แกย่อมจะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนที่ถูกหนามปักนั้น ก็คือส่วนที่หันให้ช่องในเพดานนั้นเอง ถ้าผู้ตายนั่งตัวตรงกับเก้าอี้ ทีนี้ตรวจหนามนี้ดูทีหรือ ข้าพเจ้าค่อยๆหยิบมันขึ้นมาอย่างหวาดๆแล้วชูส่องกับแสงตะเกียง มันเป็นรูปยาว แหลม สีดำ ทางตอนปลายดูคล้ายกับฉาบไว้ด้วยยางอะไรอย่างหนึ่งจับกรังอยู่ ทางปลายที่ป้านนั้นบากและเจียนด้วยมีด นั่นมาจากต้นหนามอังกฤษหรือ เขาถาม ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างแน่นอน ด้วยหลักฐานพยานเหล่านี้แหละ แกน่าจะค้นหาข้อเกี่ยวโยงที่ถูกต้องได้บ้างเทียวละ แต่นี่กองประจำการเขาก็มากันแล้ว เพราะฉะนั้นกองอาสาช่วยก็ควรจะล่าถอยไปเสียที
อย่าลืมกด subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks